อย่างนี้ก็ได้ อ่า I look forward to สมมติเราจะทำธุรกิจเขา doing business with you สมมติว่าเป็นอีกครั้งนึงก็อาจจะเป็น again หรือ in the future อย่างเงี้ยก็ว่าไป ใส่เวลาไป อืม อ่ามีอะไรอีก มี I look forward to seeing you ก็ได้ เจอคุณ อันนี้ใช้บ่อย ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าเราจะใช้ยังไง seeing you อาจจะเป็น seeing you next week อะไรก็ว่าไปตามที่เรานัดใน ในอีเมลเงี้ย อ่า I look forward to seeing you I look forward to เขาจะไม่ใช้ meeting you again นะ แต่เขาจะเป็น seeing you again ประมาณนี้ look forward to แปลว่าอะไร เออ คือตั้งตารอคอย คือรอคอย อย่างเงี้ย รอคอยที่จะ hearing from you เนี่ย คือรอคอยที่จะได้ยินจากคุณ ก็คือรอคอยการตอบของคุณนั่นแหละ มันจะเพราะกว่า เพราะกว่า I look forward to your response กับ reply ถ้าอันเนี้ยเหมือนมันเหมือนเป็นคำสั่งว่า ฉันตั้งตารอคอยการตอบของคุณนะ ประมาณเนี้ย มันก็จะเป็นแนวเหมือน เอ่อ เหมือนเชิงบังคับนิดนึง แต่ถ้า hearing from you เนี่ยจะดู soft กว่า อ่า I look forward to doing business with you again doing business with you in the future อย่างเงี้ยใช้ได้หมด หรือ I look forward uh, to seeing you next time next week seeing you then ใช้ได้หมด อันนี้คือ conclusion paragraph หรืออาจจะบอกว่า uh, if you have any uh, questions do not hesitate to ask me ก็ได้ คือถ้ามีคำถามอะไรก็อย่าลังเลที่จะติดต่อเราอย่างเงี้ย เออ under hesitate if you have any เขียนจบอย่างนี้ก็ได้ อาจจะเป็น question หรือ query ก็ได้ อ่ะ query ก็คือข้อสงสัยนั่นแหละ please to to ask me อย่างเงี้ยใช้ได้ to ask me อืม If you have any queries please do not hesitate to ask me hesitate อืมใช้ได้ หรืออาจจะเป็น แล้วเราเขียนเลย ถ้าเขียนกับเพื่อนอาจจะเป็น keep in touch จบแค่นั้น แค่ประโยคสั้นๆ keep in touch จบ คือว่าแปลว่าอะไร keep in touch ให้ติดต่อกันอยู่เรื่อยๆนะเอออย่าลืมฉันอะไรประมาณนี้ เขาจะไม่ใช้ว่า don't forget me อ่ะในเรื่องเพื่อนเขาจะบอก keep in touch ก็คือติดต่อกันอยู่เรื่อยๆนะอะไรประมาณนี้ อืมทีนี้นอกจาก conclusion paragraph แล้วส่วนสุดท้ายของการเขียนอีเมลเลย ก่อนเขียนชื่อก็คือ complimentary close ก็คือเหมือนภาษาไทยอย่างเงี้ยด้วยความเคารพอย่างสูง หรือว่าอาจจะเป็นคำว่ารักและเคารพ ซึ่งภาษาไทยเนี่ยมันก็มีการเลือกเลือกใช้คำใช่ป่ะว่าจะใช้ด้วยความเคารพอย่างสูงเมื่อไหร่ ภาษาอังกฤษก็มีเหมือนกัน ถ้า formal เนี่ยจะใช้อยู่สองสองคำหลักก็คือ sincerely กับ faithfully อ่า faithfully ที่เขียนอยู่ข้างล่าง ทีนี้ sincerely กับ faithfully เนี่ยความต่างก็คือว่าถ้า faithfully เนี่ยจะไม่รู้ชื่อ เขียนให้แล้วว่าจะไม่รู้ชื่อ แต่ถ้า sincerely เนี่ยจะรู้ชื่อ รู้ชื่อไม่รู้ชื่ออะไร คือรู้ชื่อว่าเราเขียนให้ใครอ่าถ้าเราเริ่มต้นจดหมายด้วยว่า to whom it may concern ใครก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ อันนี้ต้องลงท้ายด้วย your sincere หรือ faith เออ faithfully เพราะเราไม่รู้ไง to whom it may concern ชื่อก็ไม่รู้อ่าถ้าเรารู้ชื่อเช่น dear Laura อันนี้เราต้องลงท้ายด้วย your เออ sincerely sincere เนี่ยมันมาจากภาษาไทยเราใช้อยู่แล้ว sincere แปลว่าแบบจริงใจอย่างเงี้ย sincere sincere sincerely อ่ะหรืออีกคำหนึ่งที่เป็น formal ที่เขาใช้ได้คือ best wishes อย่างนี้ก็ได้อืมแต่ก็จะ less formal ลงมาหน่อย คือถ้า formal ที่สุดเนี่ยต้องใช้ sincere หรือ faithfully อย่างเงี้ย sincerely กับ faithfully ซึ่งใช้ได้หมดจะใช้เป็น sincerely คำเดียวหรือ sincerely yours เอาเป็น faithfully yours ก็ได้หรือเป็น your faithfully ก็ได้แล้วแต่เราใช้เลย มันคือคำจบ แต่ถ้า informal ถ้าไม่ทางการใช้ได้หมดเลย อันนี้คือใช้กับเพื่อน see you bye for now talk later take care อันนี้คือเพื่อนเลย lots of love best wishes อันนี้ดีขึ้นมาหน่อย ข้างล่างจะดีขึ้นมาหน่อย best wishes kind regards regards อย่างเงี้ย best อย่างงี้ก็ได้ B E S T best อย่างงี้ก็ลงได้ นอกจาก love เนี่ย best ก็ลงได้ regards อย่างเงี้ยได้ ข้างล่างก็จะดูดีขึ้นหน่อย ขึ้นอยู่กับว่าเราเขียนให้ใคร ถึงจะเลือกใช้คำให้ถูกได้ไปดูตัวอย่างอีเมลหน้าหกอ่ะทีนี้มันก็จะมีประกอบด้วย ส่วนแรกคือชื่อใช่ไหมเขียนถึงใคร ให้พลอย ส่วนส่วนสุดท้ายข้างล่างก็คือเป็น best wishes คำลงท้ายแล้วก็เป็น Laura ทีนี้เวลาเขียนเนี่ยเราสามารถรวบทุกอย่างอยู่ใน paragraph เดียวก็ได้ หรือจะแยกก็ได้ ถ้าจะแยกก็คือแยกเป็นสมมุติว่าปกติ ถ้าเขียนตอบเมลลอกเสร็จแล้วเนาะถ้าเขียนตอบเมลเช่นเขียนเรื่อง สมมุติต้องการแจ้งด้วยนะ <coughs> หรืออะไรก็แล้วแต่สมมติว่าชื่อ Dear ถ้าเป็นตำแหน่งเขาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องรู้ชื่อเขาก็ใส่ได้เหมือนกัน เช่น Dear Manager คือถึงผู้จัดการอย่างเงี้ย ถ้ามีคอมมาก็มีคอมมาไม่มีก็ไม่มี Dear Manager เดี๋ยวนี้เขาจะไม่ค่อยเน้นย่อหน้าแล้วอะย่อหน้าคือ indent อะเขาจะไม่ค่อยย่อเว้นละ indent นะเขาจะไม่ค่อยย่อหน้าเขาจะเน้นติดไปเลย แต่เน้นเคาะบรรทัดเอา Dear Manager สมมุติเราเขียนเขา อันนี้คือคำเริ่มต้น opening paragraph ใช่ไหมอาจจะเป็น thank you for your email ถ้าเขียนอย่างนี้แสดงว่าเขาเคยส่งให้เรามาแล้วครั้งหนึ่งถูกไหมอ่ะสมมุตินี่คือเนื้อหา สมมติว่าจะแจ้งเขาอ่ะ there is a flood อ่าน้ำท่วม in my room อะไรอย่างเงี้ยสมมติเขียนไปอ่ะ <coughs> ก่อนจบก็เคาะหนึ่งบรรทัดหนึ่ง I look forward to อาจจะเป็น hearing from you ต้องการการตอบรับของคุณนะ ลงท้ายอาจจะลงท้ายแค่เคาะหนึ่งอัน best เพราะอาจจะเขียนถึงแค่ manager ไป complain เงี้ย แล้วลงชื่อสมมติชื่อ Sarah ลงไป Sarah จบ อันนี้คือหนึ่งอีเมลเวลาเขียน ซึ่งในตัวอย่างเนี่ยหน้าหกเขารวมอันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้ไว้ใน paragraph เดียวกัน ก็ทำได้เช่นกันแล้วแต่เรา แล้วเราเลยว่าจะทำยังไง ทีนี้เวลาเขียนอีเมลจะมีนิดหนึ่งตรงที่เวลาส่ง to ก็คือถึงใคร แล้วก็เลือกเมลเขาใช่ไหมเราจะมีสองคำคือ ซี ซี กับ บี ซี ซี ย่อมาจากอะไร ในเมลเนี่ยในอีเมล แล้วก็ subject subject ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นชื่อเรื่อง subject ถ้าเป็นชื่อเรื่องเนี่ยจะต้องเป็นชื่อเรื่องที่ควรเป็นชื่อเรื่องที่บอกได้ว่าคืออันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับอะไร เช่นสมมติว่าเป็นเรื่อง complain เนี่ย ก็เขียนว่า complain about อะไรก็ว่าไป ไม่ใช่มาเขียนแบบ no subject ถ้า no subject เนี่ยบางที ถ้าเราไม่มีชื่อเรื่องเนี่ย บางคนเขาตั้งไว้ว่าอีเมลที่ไม่มีชื่อเรื่องให้เป็นอีเมลขยะ เขาก็จะไม่ได้ของเรา เราต้องตั้งชื่อเรื่องดี ซึ่งชื่อเรื่องควรจะเป็น noun ควรจะเป็น noun เช่นอาจจะเป็น survey อาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย survey of หรือว่า complain about อ่ะ ทีนี้ ซี ซี กับ บี ซี ซี ย่อมาจากอะไรนะ
ก๊อปปี้อะไรสักอย่าง
เออ copy ใช่ อันนี้ย่อมาจาก carbon copy อืม carbon copy ก็คือเหมือนเวลาเราเขียนบิลเมื่อก่อนอ่ะมันจะมี carbon copy ก็คือไอ้กระดาษสีน้ำน้ำเงินข้างล่างประมาณเนี้ยคนที่เราใส่อีเมลไปในเนี้ยคือใส่อีเมลใครก็ได้ เขาก็จะได้เมลแบบนี้เหมือนกันอืมแต่แค่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่ถูกส่งถึงแค่เราต้องการให้เรื่องผ่านเขารู้เรื่องเช่นสมมติเราเป็นนี่คือเรานี่คือเราอ่ะเราต้องการ complain พนักงานคนนี้ คือส่งจดหมายหาคนนี้อ่ะชื่อ A ซึ่ง A เนี่ยเป็นลูกน้องของ B boy อ่ะ B boy เป็นหัวหน้าใหญ่ B boy เป็นหัวหน้าใหญ่ทีนี้เราต้องการ complain คนนี้โดยที่ให้ B boy รู้เรื่องด้วย เราก็ต้องเขียนอีเมล to A ด่า A ว่า A ถูกปะแต่ ซี ซี ของเราเนี่ยก็คือให้ B รู้เรื่องด้วย แต่การที่เราส่งเป็น ซี ซี เพราะอะไร จดหมายที่เข้าถึงคือ inbox ของ ซี ซี เนี่ย inbox คือในจดหมายขาเข้าของ ซี ซี เนี่ย มันก็จะไปอยู่อีกประเภทหนึ่ง มันจะไม่ใช่อีเมลหลักของ B boy เขาจะได้ไม่ต้องเช็ค คือมันไม่ใช่เรื่องของเขาไง แต่เขาควรรับรู้ด้วยเพราะ A เป็นลูกน้องเขาประมาณเนี้ยอืมนี่คือ ซี ซี ถ้า บี ซี ซี ก็ย่อมาจาก by blind carbon copy ก็คืออะไร ก็คือไม่ต้องการให้ A เห็น สมมุติเราใส่ B C C ไปคนหนึ่งคนที่ชื่อ C A จะไม่เห็นว่าเราส่งให้ C อืมไม่มีใครรู้ว่าเราส่งให้ C แต่ข้อความในอีเมลเหมือนกันหมดเลย เหมือนเราต้องการซ่อนประมาณเนี้ยเอออะไรสักอย่างมันอาจจะได้ใช้สักอย่างอะไรเงี้ย หรือบางทีแบบเราส่งให้หัวหน้าแผนกอย่างเงี้ยเราต้องการให้ลูกน้องเขารู้หมดเลย ก็ใส่ลูกน้องใน ซี ซี ก็ได้อย่างเงี้ยทีนี้เวลาส่งเมลมันก็จะมีคำว่า reply reply ก็คือตอบ อันนี้เราน่าจะรู้ reply forward คืออะไรอ่ะ เออ คือส่งต่อหน้าตาแบบนี้เป๊ะๆเลยถูกไหมทีนี้ reply อ่ะมันก็จะมีเวลากด reply ฟังก์ชันหนึ่งมันก็จะมีข้อมูลเก่าอยู่ตรงเนี้ย ถามว่ามันควรเอาไหมเอาขึ้นอยู่กับข้อมูลนั้นคืออะไร ถ้าข้อมูลที่เราคุยในอีเมลเนี่ยเกี่ยวข้องกับข้อมูลเก่าต้องเอาคือเหมือนเป็นข้อมูลเหมือน refer มาว่าเราพูดถึงเรื่องนี้อยู่ แต่ถ้ามันคนละเรื่องกันแล้ว เช่นครั้งที่แล้วเราส่งไปเมื่อสองปีที่แล้ว เรื่องชวนเขาไปเที่ยว แต่ว่าเขาหายไปเลย แล้วก็มาอีกสองปีเนี่ย เราจะถามเขาเรื่องตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ เราก็ต้องเอาอีเมลเก่าไอ้สองปีที่แล้วมาแล้วนึกออกปะคือจะเอามาก็ต่อเมื่อเราคุยเรื่องนี้อยู่คือ reference ให้เขาเห็นว่า เออ เราจากเรื่องนี้นะ เราคิดว่าอย่างนี้อย่างนี้อ่ามี reply forward ส่วนใหญ่คำที่ส่งก็คือ inbox inbox คือจดหมายขาเข้า send เป็นที่ส่ง junk mail ก็คืออีเมลขยะตั้งได้ อืมอย่างเนี้ยเขาบอกว่า Hi Ploy อ่าอันนี้เขาขึ้นต้นว่า How are you? I haven't heard from you for over a year since the last time I visited Thailand ขึ้นได้ Hope you are getting on well with your work อ่าอันนี้ก็คือเหมือน Hope you are getting on well with your work อย่างนี้ My husband has to go collecting data from his research in Malaysia next month and I will come accompany him there. Accompany แปลว่าอะไร A C แล้วก็ company accompany แปลว่า แปลว่าเป็นเพื่อนประมาณนี้เป็นเพื่อน accompany with อย่างเงี้ยแปลว่าเป็นเพื่อนคือเพื่อนอะเพื่อนเพื่อนกันอย่างเงี้ย accompany
เพื่อนร่วมงาน
อืมเพื่อนร่วมงานจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่บริษัทซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยอืม I remember that you told me you have been to Malaysia a couple of times, so I want to get a bit of advice from you. อันนี้คือเป็นภาษาเขาเรียกว่าอะไร พูดกับเพื่อนอะต้องสนิทกันระดับหนึ่งอะ On where to visit. I will stay in Kuala Lumpur, but I would like to travel to other city too. Do you have any suggestions about places I should visit apart from Kuala Lumpur? อย่างนี้ก็ได้ This would help me a lot with my plans. Thanks. อย่างนี้ก็ได้ Best wishes Laura อันนี้คือเขียนอีเมลปกติทั่วไปอันนี้ก็จะเป็นภาษาประมาณพยายามอย่าให้มันยาวกว่านี้ถ้ายาวกว่านี้คือเราไป attach ไฟล์ดีกว่า คือแนบไฟล์ดีกว่า อ่าลองไปดูหน้าเจ็ดอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ยาวขึ้นหน่อย เป็นการตอบและอ่าเมื่อกี้คือเขาเขียนมาใช่ไหมเราก็จะตอบ อ่าตอบก็คือเมื่อกี้คนเขียนคือ Laura ใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็น Dear Laura แล้วก็มีคอมมาอืมมีไม่มีก็ได้ ถ้ามีข้างล่างก็ต้องมีด้วยนึกออกปะถ้าไม่มีข้างล่างก็ไม่ต้องมี Uh, I'm very well here, Laura. I have been to Malaysia a couple of times and apart from Kuala Lumpur, Penang and Langkawi are places you should not miss อย่างนี้อ่ะแล้วเขาก็อธิบายว่าปีนัง is a very good uh, is a very good place to visit อย่างนี้ There are lots of alluring alluring คืออะไรแปลว่าอะไร allure มันมาจาก A L L U R E เคยเห็นปะแปลว่า
ไม่ใช่ชื่อขนม
อะไรนะ
ไม่ใช่ชื่อขนมนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันคือเหมือนแปลว่าเอ่อล่อตาล่อใจประมาณเนี้ยเออเหมือนดึงดูดอ่ะ Alluring beaches อ่า for you to relax on อย่างนี้ The the architecture there is also very interesting เขาจะใช้เป็น there เห็นไหม there is there are เยอะ It has a fascinating blend of colonial, Moorish, Indian and Chinese ก็คือไอ้พวกชนเผ่าทั้งหลายแหละ Architecture in the center of the city ก็คือเป็นวัฒนธรรมของชนเผ่าที่เป็น architecture คือสถาปัตย์ The food there is another thing that you will love. อ่ะ Along the street are stores. Along the street ก็คืออะไร คือเหมือนเรียบไปเรื่อยๆกับถนนอย่างเงี้ย along along คือเรียบไปเรื่อย จะใช้ได้แค่ along the beach อย่างเงี้ยได้ เลียบไปเรื่อยๆกับชายหาด Along the street คือเลียบไปเรื่อยๆกับถนน are store store คืออะไรอะ S T A L L S เมืองไทยมีเยอะ อยู่ริมถนนอะไรเงี้ย เออ แผงลอย ร้านค้าอะไรประมาณนี้ ไอ้พวกร้านแบบที่มันไม่ใช่ร้านแบบอยู่ในร้านอะพวกอาหารที่เป็นรถเข็นอะไรแผงลอย เนี่ย offering a large variety of food but เอ่ออะไรว่าไป is definitely try อ่ะ The second city you shouldn't miss is Langkawi. Langkawi is a duty free Iceland. Iceland คืออะไร เกาะเอออ่านว่าไอซ์แลนด์นะไม่ Eastland Iceland แต่ทีนี้มันจะไปซ้ำกับชื่อประเทศนิดนึง ประเทศก็จะมีประเทศว่า อ่ามีสองประเทศ อันนี้อ่า อืม อันนี้อ่านออกเสียงว่าไอซ์แลนด์คือไอซ์แบบน้ำแข็งอะแต่อันเนี้ยออกเสียงว่าไอแลนด์ ไอแลนด์ อันนี้ก็จะเป็นประเทศที่อยู่ในเกาะอังกฤษ อ่า ไอแลนด์ แต่เนี้ยไอซ์แลนด์ ไอซ์แลนด์ ไอแลนด์จะเป็น อ่า ประเทศที่เขาไปดูแสงเหนือกันเยอะๆ เป็นประเทศกลุ่มแยกลงไปของยุโรปขึ้นไปแยกขึ้นไปแสงเหนืออย่างเงี้ย อ่า แล้วไอแลนด์ ไอซ์แลนด์ แล้วอันนี้คือเกาะไอซ์แลนด์ อืม มันจะไม่ ซี อี เท่า S ตัวเนี้ย แต่ไม่ออกว่า Eastland ออกไอซ์แลนด์นั่นแหละ Offering an attractive range of goods อย่างเงี้ย ใช้ range ได้ range of ก็คือว่าเต็มไปด้วยอะไรบ้าง นอกจากใช้คำว่า a lot of ใช้ได้อีก variety of a large variety of อย่างนี้ข้างบนที่เขาใช้อะ offering a large variety of food อันนี้ก็ใช้ offering an attractive range of อย่างเงี้ยใช้ได้ ใช้แทน lot of ได้หมด พยายามเลี่ยงคำซ้ำ Shops in the main town of Goa and the Langkawi International Airport are the island best places for shopping นะ Also เห็นไหมเขาใช้ also ก็คือเหมือน add additional to เงี้ย You can enjoy diving and snorkeling. Diving กับ snorkeling ต่างกันยังไง
ดำน้ำ
เออ อันไหนดำน้ำลึก
ไดวิ่ง
เออ diving อ่ะ ดำน้ำลึก ถ้า snorkeling มันก็คือ เราต้องมี snorkel อ่ะ ไอ้ snorkel คือไอ้ที่มันเป็นท่อต่อตรงนี้ออกไป เล็กๆท่อสั้นๆเอง แล้วก็ยื่นออกไปทำให้เราหายใจได้แค่นี้เอง อันนั้นคือ snorkeling คือแค่มองบนผิวน้ำอย่างเงี้ยต่างกัน อ่ะ If you have time, you may go on a fascinating boat ride through the mangrove. Mangrove คือแปลว่า มันเป็นอะไรสักอย่างเนี่ย นั่งเรือผ่านแล้วจะเห็นในกรุงเทพไม่มี อยู่ตามขอบทะเล เป็นสิ่งที่เกิดตามธรรมชาติ
ปะการัง
ไม่ใช่ปะการังอะขอบทะเล ปะการัง ไม่ใช่หอย ใหญ่ๆเลย
โขด
อ่าวไทยก็มีเนี่ย ไม่ต้องทะเลก็ได้ตามชายขอบ ไม่ใช่โขดหิน ใช่ไหม เป็น เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นต้นไม้เยอะๆอย่างเงี้ย ตามชายขอบทะเลเขาเรียกว่าอะไร
ป่าชายเลน
เออ ป่าชายเลน ป่าชายเลน อืม แมนกรูฟคือป่าชายเลน ถ้าปะการังเขาจะเรียกว่า coral coral
ปะการัง
โอเค อ่า you can enjoy feeding eagle eagle คืออะไร นก นกอะไร เออ นกอินทรี in their natural surroundings เนี่ย นกอินทรี eagle อ่าอย่างเงี้ยคำปิดท้ายลงท้ายของเขาก็ I hope you have a good time there. Don't forget to tell me about it later. Take care Ploy complimentary close อันนี้ก็เขียนได้ยาวขึ้นกว่าเดิม อ่ะเราไปดูหน้าแปด อันนี้คือการเขียนอีเมล นอกจากจะเป็นเรื่อง traveling แล้ว สมมติว่าแนะนำคนอื่นเที่ยวแล้วเนี่ย อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง sales report ก็ได้ เห็นปะ subject เขาจะเป็น noun revisions revision ก็คือ review ก็คือทบทวนนั่นแหละ for sales report อ่า Hi Jackie, thanks for sending that report last week มันก็จะเป็นภาษาที่เราพูดกันปกตินั่นแหละ แค่เอาให้รู้เรื่องอะ I read it yesterday and I feel that chapter two needs more specific information อันนี้จะใช้บ่อย ถ้าสมมติว่าเราบอกว่าต้องการข้อมูลเชิงลึก เออ ลงรายละเอียดมากขึ้น เราจะบอกว่า more detail ใช่ไหม more detail in this information เปลี่ยนคำว่า more detail เป็น specific information เออ มันก็แทนคำว่า detail ได้ คือ specific information คือข้อมูลเฉพาะเจาะจงลึกขึ้นประมาณเนี้ย ถ้าเราบอกว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนอกจากคำว่า more information เรายังใช้อีกคำหนึ่งได้ว่า further information ก็ได้เออเราบางทีเรานึกคำไม่ออก ใช้ much อย่างเงี้ยไม่ได้เออ further information คือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอย่างเงี้ยข้อมูลไม่พอ หรือ additional information อย่างงี้ก็ได้ ใช้ได้หมดอืม figures figures ก็คือไอ้พวกแบบข้อมูลตัวเลขเงี้ย I also felt that the tone could be